ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้เป็นโครงงานพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นแกนนะครับทำหน้าที่เลื่อนนะครับ เลื่อนมุมองศาตามองศาของพระอาทิตย์นะครับ ก็คือมุมอะซิมุตนะครับ และมุมอัลติจูดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอกองศานะครับ สามารถบอกองศาได้ด้วยว่าตอนนี้อย่างเช่น 9 โมงเนี่ยหมุนไปที่อะซิมุตเท่าไหร่นะครับ อัลติจูดเท่าไหร่นะครับ ก็มีตัวนี้แกนหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้อีกแกนหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ตัวบอกองศานะครับ ซึ่งมอเตอร์ที่ผมใช้งานเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น stepping motor ตัวนี้นั่นเองนะครับ มี stud ปรับเกลียวนะครับ ขึ้นไป แล้วก็มีตัว stepping motor นะครับ อยู่ข้างในนี้นะครับ ทีนี้แผงที่ใช้ควบคุมก็คือ controller นะครับ ซึ่งผมใช้เบอร์ 51 นะครับ แล้วก็มี LCD บอกเวลาได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็หมายความว่ามันติด real time clock นั่นเองนะครับ พอถึง 9 โมงปุ๊บเคลื่อนที่เลยนะครับ 10 โมงปุ๊บเคลื่อนที่ 11 โมงปุ๊บเคลื่อนที่นะครับ สามารถที่จะไล่ step ดูได้ด้วยว่าสมมุติว่าเราอยู่ที่ 10 โมงนะ แต่เราต้องการดูที่ว่าบ่าย 2 เนี่ยมุมองศาเนี่ยถูกต้องไหมเราก็กด step up step down ได้เลย กด go ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสำหรับเซนเซอร์นะครับนี่ชุดไดนะครับ โอเคนะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ ใครสนใจทำโปรเจกต์นะครับผมทำได้ทุกตัวเลยนะครับ แต่ว่างบต้องมีนะครับ ใครจะทำอะไรติดต่อผมได้นะครับ ที่เบอร์ 0897654237 นะครับ ไม่มีราคาถูกแบบเป็นพันแบบนี้คงไม่มีนะครับ นะถ้าจะมาต้องมีงบแล้วนะครับ โทรมาถามก็ได้นะครับ แต่ถ้าคิดว่าต้องการงานนี้แต่ว่ามันงบมีแค่พันไม่ต้องโทรมาแล้วกันนะครับ มันจัดให้ไม่ได้นะครับ ถ้าต้องการงานที่ดีชัวร์นะครับ ต้องผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ และงบต้องมีนะครับ โอเคครับ 0897654237 นะครับสวัสดีครับ